สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่องกูแชมป์ไม่ใช่บ๊วยนะครับ วันนี้คุยไปเรื่อยอีกหนึ่ง อี พี ห้าสิบ กว่าแล้วนะครับพิธีกรร่วมผมด้วยไม่ใช่แขกรับเชิญแล้ว
ล่ะ
พิธีกรร่วมนะครับหนุ่ยไดโนฮะสวัสดีฮะ
น่าจะเป็นพี่กรณ์เอ่อประจำแล้วแหละ
เอ่อผู้จัดร่วมดีกว่า
เออ
คนคุยร่วมนะฮะ ก่อนที่จะไปเรื่องราววันนี้เนี่ย ที่เราจั่วหัวกันไหมหน้าปกก็คงเห็นแล้ว
อืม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 ครับผม
เราจะวิเคราะห์วิจารณ์ซุปเปอร์เล็กกับเฮกเกอร์ตี้หน่อย
ครับผม
นะฮะ เรื่องระยะเวลาเดินทางน้อยไปไหมมากไปไหมนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ที่แน่ๆ ตื่นมาเนี่ยอาบน้ำแปรงฟันเนี่ยแต่งตัวเนี่ยมันก็ต้องออกจากบ้านตัวหอมหน่อย
ครับผม
ฉะนั้นแล้วมีตัวช่วยไหม
อ่ะ นี่ไง
อืม
น้ำหอม เอ็น ทู ซี น้ำหอมที่ทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านโดยเฉพาะท่านชายทั้งหลาย
ครับผม
นะครับฉีดไปทำงานฉีดไปออกกำลังกายฉีดไปเที่ยวกลางคืนนะครับเสริมความมั่นใจนะครับ
มี character แต่ละตัวไงบ้างเอาของผมก่อน Black Handsome
แบกกันซ้ำก็ได้หมดแหละแต่ว่า ฉีดไปออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ได้จริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะบางคนฉีดไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ผมผมถามมาไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบ
อืม แล้วแต่เออแล้วแต่ character ส่วนตัวอ่า
อืมอันนี้จะสปอร์ตสปอร์ตหน่อย อ่าออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยส่วนกล่องสีทองนี่อย่างที่พี่แชมป์บอกนะครับ
อ่า ครับ
อ่า
นักล่า
ฉีดไปเที่ยวกลางคืน
มันพุ่งอ่ะคือ
ฉีดไปท่องราตรี
คือบางคนถ้าไม่ชอบฉุนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้เพราะกลิ่นนี้มันจะพุ่งมันจะฉุนหน่อย
อืมอืมอืม ครับผม
อ่า
อ่าแล้วก็คือดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมาก
นี่
ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามนะฮะ
ผู้หญิงก็ฉีดได้
สาวต้องเหลียวมองนะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องสีน้ำเงินนะครับ
นี่ ครับ
อ่ากล่องนี้ก็ เอ่ออาจจะฉีดไปทำงานนะครับ
อืม
สัมมนาออฟฟิศประชุมอะไรก็ว่าไป
อืม
นะอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่คนชอบแล้วกันเพราะว่าทั้งสามกลิ่นเนี้ยได้หมดเลย
นี่นะ อืม
นะครับ
นะฮะชัดเจนนะฮะเลือกเอานะฮะ
อืม นะครับ ตอนนี้โปรมีโปรโมชั่นนะครับจากสามขวด หนึ่งพันสองร้อย เหลือสามขวดเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ก็ตกขวดละสามร้อยกว่าบาท
นะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ไปทางเพจของ เอ็น ทู ซี ของหนุ่ยได้
เอ็น ทู ซี ไทยแลนด์หรือเพจผมก็ได้
อ่า
ได้หมดเลยนะครับอืม
นะครับ มาลุยกันเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับก็ที่จะพูดถึงเลย เดี๋ยววันเสาร์นี้แหละเช้าวันเสาร์นี้แหละมีการถ่ายทอดกลับมาบ้านเราด้วย
ครับ ก็ช่องเจ็ดนะครับรายการวันหนึ่งหกแปดนะครับที่สหรัฐอเมริกา
อืม อืม
นะครับก็มีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ามีเสกสรรอขวัญเมืองสองนักชกไทยที่ไปชก ซุปเปอร์เล็กกับเสกสรรเพิ่งจะเดินทางไปถึงเมื่อวาน
อืม
เดินทางถึงวันจันทร์ชกวันเสาร์
อ่า
พี่คิดว่ามันน้อยไปไหม
น้อยนะคือคืออย่างนี้อ่าเท่าที่ผมเห็นพวกประเภทมวยโลกมวยไทยเนี่ยไม่ค่อยเห็น
อืม
มวยสากลโลกเนี่ยมันจะมีเหมือนกันไอ้ประเภทที่ไปชิงแชมป์ไปไปชกป้องกันแชมป์ต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
จะมีประเภทสองอย่างหลักๆที่ผมแยกจำแนกนะหนึ่งคือไปเป็นเดือนเลย
อืมอืม
ไปแบบปรับสภาพให้แบบโอ้โหชินเลยอยู่เป็นเดือนเลย
อืม
สองคือนะครับสองคือไปวันเนี้ย ไปถึงวันนี้นะ
อืม
พรุ่งนี้ชั่งแล้วชกเลย
อืม
เออ
นี่ก็โหดไป
แต่อันเนี้ยเอออันนั้นอันนั้นโหดอันนั้นโหดแต่อันเนี้ยนะครับผมก็เลยสอบถามไอ้เจ้าองตวน
อืม
ที่จัดรายการกับเราเออองตวนเนี่ยบอกว่าหนึ่งสัปดาห์เป็นระยะเวลาที่กักมากๆกักคือกำลังจะ
ครับ กักคือ
jet lag เริ่มทำงาน
อืมอืมอืม
เออ jet lag เริ่มทำงานแล้วนะครับแล้วก็กำลังปรับตัวก็ยังปรับไม่ได้มันน้อยไป
อืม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 
อันเนี้ยอันตรายผมว่าช่วงสล็อตหนึ่งสัปดาห์เนี้ยน้อยไปสำหรับผมคือน้อยไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือซุปเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปเมื่อวานแล้วก็ผมเห็นเขาซ้อมนะเขาไลฟ์สดเตะปงเตะเป้ามีการเหนื่อยชัดเจน
ใช่ อืม
เหนื่อยง่ายกว่า
อืม
ที่ไทยนะครับเพราะอากาศมันมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ ในขณะที่คู่ชกของซุปเปอร์เล็กก็คือแฮกเกอร์ตี้เขาเดินทางเป็นเดือนเลยนะล่วงหน้าเป็นเดือนเลยก็ถือว่าเตรียมพร้อมมากๆนะครับ
อืม ใช่ ใช่
ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเหมือนกันกลัวจะปรับตัวไม่ทันสำหรับซุปเปอร์เล็ก
อืม
นะครับคือที่ที่ไทยเนี่ยซ้อมดีอยู่แล้ว
อืม
แต่พอไปนู่นเนี่ยมันจะเหนื่อยง่ายอย่างที่บอกแล้วมันจะปรับตัวทันไหมเป็นห่วงเรื่องนี้
อืม อืม
นะครับส่วนเสกสรรไม่เป็นห่วงนะเพราะว่าเสกสรรเขา
ใช่
เขาบู๊อยู่แล้วแพ้ชนะก็สนุก
ไม่มีปัญหา
คือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไฟท์ชิงแชมป์โลกไง
ใช่คือความ
ก็เลยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก
ความกดดันความอะไรหลายสิ่งอย่างอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่แต่นี่คืออาจจะเป็นต่างประเทศไฟแรกสำหรับเขากับวัน
ใช่ อืมอืมอืม
นะสำหรับเสกสรรนะเพราะว่าในวันใหญ่เสกสรรเคยต่อยในบ้านเราแล้ว
ครับ อืมอืม
อ่าแต่ก็อันเนี้ยคือไฟแรกที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นบทพิสูจน์ของเสกสรร
ครับผม
เสกสรรเนี่ยไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วง
ฟันธงซุปเปอร์เล็กกับเฮกเกอร์ตี้ดีกว่า
ผมค่อนข้างที่จะหนักใจผมยอมรับว่าผมหนักใจแทนซูเปอร์เล็กผมกลัวเขาจะปรับร่างกายไม่ทันไหนจะเรื่องของสรีระรูปร่างอะไรอีก
อืม
weight น้ำหนักอีกนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อในการวางแผนการชกนะเขาเขาผมรู้เขาเขาวางแผนการชกเก่งคือรู้ว่าจะต้องชกยังไงนะความเป็นซูเปอร์เล็กเขาเคี่ยวมากในการชกแต่ละไฟต์
อืม อืม อ่า อืม อืม
ก็ยังเชื่อว่าน่าจะผ่านได้แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม อ่า
ไม่ง่ายเหมือนไม่ง่ายเหมือนทุกไฟต์หลายไฟต์ที่ผ่านๆมา
อ่า
นะครับ
นะเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กยังดีกว่า
นิดนึง
อันนี้หนึ่ง
อืม
นิดหนึ่งด้วยความเป็นคนไทยด้วยกันนะ
ครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นในซุปเปอร์เล็กเหมือนหนุ่ยแหละ
อืม
ยังไงเนี่ยซุปเปอร์เล็กเนี่ยเราคือผมกับหนุ่ยเนี่ยเห็นมาตั้งแต่ซุปเปอร์เล็กมันเด็กๆเลย
ใช่ใช่ใช่
ตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ยอมรับเลยว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นนักชกมวยไทยที่คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโคตรเก่งพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าไอเนี่ยเก่งจริง
อืมอืม ใช่
เออเพราะว่ามันได้รับการบทพิสูจน์มาหลากหลายช่วงชีวิตของเขาแล้ว
อืม
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นบทพิสูจน์ที่ท้าทายมากๆ
ครับ
ตรงหนึ่งเลยคือการเตรียมตัวในการที่ไปต่อยต่างประเทศครั้งนี้ไอในบ้านเราเนี่ยไม่น่าห่วงหรอกแต่พอไปที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยอย่างเห็นเลยอย่างที่เราเห็นเลยคือโอเคแหละหลายคนบอกพี่มันโถคุมน้ำหนักแล้วมันก็เหนื่อยง่ายปกติ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่อย่าลืมว่าสภาพภูมิอากาศวันเวลามันกลับฝั่งกันเลย
ครับ
อ่าอยู่บ้านเราเนี่ยกลางวันอยู่บ้านเขากลางคืนตรงเนี้ยมันจะมีผลผมว่ามีผลมากเลยแหละมีผลมากเลยอาจจะทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีสะเทือนได้
อืม
ยังเชียร์ซุปเปอร์เล็กอยู่แต่ก็มองว่าซุปเปอร์เล็กอาจจะมีจุดที่อ่าต้องบอกว่าเราเราเราต้องต้องเผื่อใจไว้หน่อย
ครับ แพ้ได้
แพ้ได้แพ้ได้ซึ่ง
อืมแพ้ได้
ล่าสุดเฮกเกอร์ตี้บอกว่าอะไรนะ
จะน็อกยกสาม
จะน็อกยกสามด้วยโอ้โห
วางแผนมาแบบนั้นเลยเขามั่นใจมาก
ดูเออดูความมั่นใจเฮกเกอร์ตี้เป็นไงหน่อย
ใช่ใช่ก็นั่นแหละก็อย่างที่เอาเอาตรงคือหนักใจมีโอกาสแพ้เหมือนกัน
อืม
มีโอกาสแพ้สูงเหมือนกัน
อ่า
อ่าแต่เชียร์ซุปเปอร์เล็กยังเชื่อในความเป็นซุปเปอร์เล็กน่าจะแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีได้
อืม ใช่ อ่า อ่าเรื่องดราม่งดราม่าที่หลายคนพยายามโยงกับภรรยาเก่าเนี่ยมันจะมีสภาพจิตใจมีเกี่ยวไหม
อะไรประมาณนี้ อืมผมว่าไม่เกี่ยวหรอก
อืม
นะครับผมว่าไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ มันไม่ได้เกี่ยวกับการชกอ่ะ
อ่า
เอออันนี้มันเกี่ยวกับมวยอ่ะ
ไม่เรื่องเรื่องสภาพจิตใจไงเรื่องความแบบบางที
เอาแต่เขา
สมาธิมันจะหลุดไหม
เอาแต่เขาก็มีแฟนใหม่นะ
ใช่ใช่เข้าใจอยู่ไง
กำลังใจไม่ดีเหรอทั้งนั้นอ่ะ
เข้าใจอยู่ไงคือมีแฟนใหม่มาส่งที่สนามบินด้วยนะ
เออนั่นแหละ
เออมาส่งที่สนามบินด้วยแต่คือว่าเนี่ยไอพอจะไปต่อยไฟสำคัญสำคัญเนี่ยมันจะมีคนไปขุดมา
ผมว่าเขาคงแยกแยะ
ให้กวนใจอ่ะ
แยกแยะได้นะอืมเขาคงมีสมาธิพอสมควร
อืม อ่า
นะประมาณนี้
นะฮะไม่ต้องไปห่วงไม่น่าห่วง
ไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ต้องห่วงนะฮะเอาเป็นว่าเก็บไอ้เรื่องพวกนี้ห่วงตัวเองดีกว่า
อืม นะ
<laughs> นะครับก็อ่ะเราสองคนก็ยังไปในแนวทางเดียวกันก็คือไปที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กแหละก็หวังว่าน้องเขาจะ
อืมอืม อืม
คว้าแชมป์
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมว่าเบียดมากผมให้ซุปเปอร์เล็กห้าห้า
อืม อืม
ผมให้แฮกเกอร์ตี้สี่สิบห้า
เหรอ
เบียดขนาดนั้นเลยสำหรับผมนะ
สำหรับหนุ่ยใช่ไหมแต่ถ้าผมต่างกัน
เออ เท่าไหร่
ผมให้ซุปเปอร์เล็กสี่สิบ
อ่ะ
ผมให้เอกตี้หกสิบ
โอ
ผ้มให้เอกตี้มากกว่าแต่เชียร์ซุปเปอร์เล็กนะ
อ่าเข้าใจอยู่เข้าใจเข้าใจ
แต่เชียร์ซุปเปอร์เล็กนะอย่างที่ผมกับหนุ่ยบอกว่ามีโอกาสแพ้สูงเพราะว่า
อ่า อืม
สล็อตสัปดาห์เดียวเนี่ยมันเป็นสัปดาห์อันตรายมากๆเลยน้อยไปผมว่าน้อยไป
อืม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  อืมอืม
นะครับแต่ไงก็ยังเชียร์เหมือนเดิมอ่ะ
เข้าใจอ่ะ
แล้วคนที่ดูอยู่แฟนๆที่ดูอยู่นะตอนนี้คิดว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นยังไง
อืม
เออจะแพ้หรือจะชนะยังไงพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับเห็นตรงกับเราก็ได้หรือเห็นไม่ตรงกับเราก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วก็ฝากสินค้าดีๆอีกชุดหนึ่งหน่อย
อืมอืม ครับผม อืม อะไรเอ่ย
นะนี่เลย
เอ้าอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เอออีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ง่ายน้ำหอม เอ็น ทู ซี นะครับตอนนี้
อืม
คนในวงการใช้เยอะมากนะครับในวงการมวยนะไม่ว่าเป็นนักมวยหัวหน้าค่ายเทรนนงเทรนเนอร์อะไรโอ้โหเอาไปใช้หมดเลย
อืม ครับ อ่า ซุปเปอร์เล็กก็ใช้
ซุปเปอร์เล็กแชมป์โลกก็ใช้
อ่า
ซุปเปอร์เล็กมันชอบกล่องสีดำ
นะ
นี่บอกตรงนี้
นะครับอ่ะกล่องนี้นะฮะอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับรายละเอียดก็
อืมไป
เอ็น ทู ซี ก็ไปทางเพจของ เอ็น ทู ซี ทางเอ่อแอปฟ้าได้นะครับ
เอ็น ทู ซี Thailand หรือไม่ก็ของผมได้นะฮะ
อ่า อ่านะครับตามนั้นวันนี้ขอบคุณหนุ่ยไดโนมาก
ครับผม
นะฮะแล้วเดี๋ยว อีพีหน้าเจอกันครับ
ยินดีครับ